สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเจพี่น้อง มาพ้อกันยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย มื้อวันค้านพี่น้องบ่าวเจไปตลาดบ้านดงเลยไปซื้ออันหมากหนอดพี่น้องบ่ฮู้ว่าคนไทยเอิ้นหยัง แต่ว่าเอิ้นหมากหนอด โลละสามสิบพันซื้อมาสองโลสิมาเขาเอิ้นว่าซั่วว่ะ เดี๋ยวสิมาลองซั่วพี่น้องเบิ่งปาดเบิ่งข้างในก่อนอืมเขาปาดจั่งใดวะเดี๋ยวก่อนพี่น้องชวบเดี๋ยวพี่น้องรสชาติมันออกจะส้มๆคั่วอืมซั่วใส่ปลาแดกพี่น้องน้ำตาลมาเอาน้ำตาลมาด้วยล่ะอืมน้ำแตกพี่น้องอุ้ยน้ำลายแตกออกแบบส้มๆหวานๆดูนี่ดูนี่ชวับอืมเอ๊ะโอ้ยปาดมือตัวเองซะแล้วเนาะชูแวบเลยพี่น้องน้ำตาลมันบ่พอนี่นะไปแล้วโอ้ยลงเป็นหมากเลยเอามาจบดีเอามาจบดีไปเอาตัวไปเอามาไปเอามาตัวบอกแกนั่นเอามาใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยหนาวแล้วได้ <laughs> พี่น้องสิปาดมือตัวเองเด้เอาตัวใหญ่โลดบ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ยบ่ได้เรื่องพอแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ปรุงก่อนพี่น้องใส่น้ำปลาก่อนเออใส่ปลาแดกก่อนชวดลงไปอืมออกมาน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยจะคือหมักข้อแล้วได้นี่ใส่แหละพามันนะสิ่งที่ขาดบ่ได้คือผงนัวนะพี่น้องก็ลงใส่ เร็ว ยังให้บ่ใส่ แล้วก็หมักเพชรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอบตาซะเนาะเดี๋ยว ลบก่อนพี่น้อง ขอบตาอ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ดเสร็จแล้ว ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่วต้องใส่หลาย เข้าตาซะเนาะ กินแบบระแวงนะพี่น้องเพราะว่าลมมันพัดมันนะพี่เด้ มันขาดอะไรก็คือน้ำตาลนั่นเอง น้ำตาลน้ำตาล ป๊อดโต ขาล้นแล้วพี่น้องมันเนี่ย ขาล้น อืมได้มีกินแล้วพี่น้อง กินแล้วได้กินแล้ว ป๊าด อืม ไล่แตก สมสม เอาแบบสมๆมันมาพี่น้องแซ่บ โอ้ย มาพี่น้อง ป๊าดสม มันเข้าไปแล้วมันจะซุ่มๆข้างในมันพี่น้อง แซ่บ อืม อืมขลุ่นก่อน ผงนัวยังเป็นเม็ดอยู่พี่น้องเอ้ย มอบ มอนลง มอนลง อืม เม็ดอันนี้ยังบ่ทันละลายพี่น้องเอ้ยผงนัวน่ะ อืม โอ้ย ชุ่มในเลย เบิ่งไหมเนาะ นี่ส่วนเจ็บอลาไปเวียกพี่น้องมันมีเวียกกับเจอำลา จักหน่อย อืม เปรี้ยวมากเลย อืม อยากเค็มๆพี่น้องเอ้ยเอาลงอีกก่อนจักหมาก สีทางในมันงามงามเลยพี่น้องผม พอดีสม เปรี้ยวๆ ขวดลง ขออีกก่อน นี่ก็จะเป็นคม เจ็บท้องแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เปรี้ยวขนาดพี่น้อง สองมือพี่น้องไปลงคลิป มันมีการเพลียๆอะไรกับผม อีก อีกสามสี่มื้อบ่เจก็ได้ดำหน้าแล้วพี่น้องตกกะ ให้เขาไปดำไปก่อน แซ่บ อืม แซ่บแฮงพี่น้อง เจ็บท้องแล้วนี่ คล้ายๆคือมาเคาะ เปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ยพี่น้องปุ่นท้องแล้วบัดนี้ มาเอาน้ำมากินดู น้ำเย็นมากินดู ใส่กะ โอ้ย แบบมันสุ่มๆสุ่มๆพี่น้องในปาก มันได้ทำปากเจ็บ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 อยู่ อืม กินไปตั้งหมากแล้ววะ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าที่หกหมากพี่น้อง เย็นเพราะ บ่เย็นให้ เย็นอีกก็ได้ ลองทำก่อน ต้อง แบบซุ่มๆปากไปหน่อย ลมก็แห้ง จะหมดถ้วยแล้วนะ <coughs> ส้ม <laughs> อืม จักมันเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ย สมขนาดพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วบัดนี้ พี่น้องจะได้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะคลิปกินหมักหนอดก็ขอเก็บจบไปส่ำนี้ก่อนต่อไปนะจะเป็นกินอัน ชิ้นจุ่มกับเจ๊บ่จัก เดี๋ยวโทรหาเธอเพิ่นก่อนเธอสิขึ้นมาบ่ ไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวเจด้วยพี่น้องเด้อ บาย